เมื่อวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองบิน สี่หนึ่ง จัดพิธีต้อนรับทหารกองประจำการที่เข้ารับราชการใหม่ รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลัดที่หนึ่ง โดยมีนาวาอากาศเอกวงศ์วิวัฒน์วัฒนวรางกูล ผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง เป็นประธานในพิธี ณ สนามฝึกกองพันทหารอากาศโยธินกองบิน สี่หนึ่ง โดยการจัดพิธีต้อนรับทหารกองประจำการที่เข้ารับราชการใหม่ รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลัดที่หนึ่ง ขึ้นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ทหารใหม่ ได้มีความภาคภูมิใจในการเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อมาเป็นทหารรับใช้ชาติ พร้อมทั้งให้ญาติของทหารได้มีโอกาสพบปะและทราบถึงความเป็นอยู่ของทหาร เมื่อเข้าเป็นทหารกองประจำการในกองพันทหารอากาศโยธิน กองบิน สี่หนึ่ง อีกด้วย